ครับไม่ไม่ติด
ท่าอะไรฮะ
อ่ามาทางนี้เลย
สายเหลือง
โลโลโลอ่าได้ยินแล้ว
ฮัลโหลฮะ
คู่
อะไรกูอะไร กูอะไร
ฮัลโหลอะไรเขาเทสเสียง
กูอะไร
คู่
ไม่จะเอาพี่จะเอาเฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยอ่ะโอ้ยอยากเล่น
อะไรแตกอะไรแตก
ตะคลิปคุณนี่แหละแต่
สคริปต์แตก
อ๋อนี่ผู้ชายเขาจะเข้าไปใกล้กันก็แทรกตรงกลางเขาหน่อย
ผมรู้ว่าคุณอยากเล่นด้วย
เออเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เอาไหม
มัน
เอามามาฝั่งใจเหลืองของเรา
ไม่ได้เดี๋ยวนมแตกแอะ
ฝั่งใจเหลืองของเรา ไหนคะ
คุณเอาคุณไงคุณจะบูมยังไง
ชื่อทีมคือ
ลูกทีมมาใกล้ๆไม่ต้องกลัวกัดไม่ต้องกัดเฮ้ยเราต้องมีความสามัคคีกันเพราะฉะนั้นเราต้องติดล้อมเขาไว้
ชื่อทีมคือเดี๋ยว รอ
เออ
เราต้องล้อมเขาไว้
เออ
ไม่นี่เขาไม่กัดทั้งสามคนเลย มาเลยลูกมาเลยเออยังไงฮะพี่ธันวาครับพร้อมจะบูมแล้วหรือยังฮะ
ชื่อ
เริ่มที่สีเหลืองก่อนนะครับทีมสายเหลืองยังไงครับ
ฮะ
พักกบต้องเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะเอาล่ะแล้วเรามา
ทีมเราอะไร
คู่ปรับฉบับเหลือง
อะไรอะไรอะไร
อันนี้คือชื่อทีมของเราใช่ไหมคะขออีกรอบหนึ่งชื่อทีมว่า
อะไรอะอะไรอะไร
คู่ปรับฉบับเหลือง
ไอ
อ๋อเหลืองอ๋อย
เหลืองอ๋อย
คู่ปรับฉบับเหลืองอ๋อย อ้าวต้องอย่างนี้
เออนี่ต้องทำให้เหมือนหัวหน้าทีมนะ
โอ้ยธรรมดามาก
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูสีชมพูท่าทางจะเต็ม
แต่ว่าเห็นเขาเตรียมกันมาตั้งนานแล้วอยากโชว์ผลงาน
เฮ้ย เขาเตรียมกันมาตั้งนานแล้ว ขอเสียงดังๆข่มสีเหลืองซะหน่อยฮะ
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
พร้อมไหมฮะ
มือมานะมือมา
และทีมสีชมพูก็คือ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขอเวลานอกให้หัวหน้าทีม
โอเคเอายังไงยังไง
ทีมคุณดูไม่มีความตั้งมั่นใจเลยอะดูแบบ
ช่วยถอยไปห่างๆเลยค่ะ
ยังไม่แข่งก็แพ้แล้วอ่ะเฮ้ยอะไรวะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กองกองนี้เขารักกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
มีการบัฟกันด้วย ใช่
ฉันเริ่มไม่แน่ใจ
เขารักกันเขารักกันเอามาฮะหนึ่งสองสาม
อ๋อเขารักกันใช่ไหมคะ
คู่หูชมพูพิง
อะไรนะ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 
อีกรอบอีกรอบอีกรอบหนึ่งสองสามคู่หูชมพูพิง
โอ้โหสุดยอดมากไม่น่าเชื่อว่าหมอบอุราศีของผมจะเป็นอย่างนี้นะฮะเออ
หลังจากที่หม่อมไร้บ้านมานาน
เอาละนะคะเราได้ทราบชื่อ
เอาละฮะ เรามาดูกติกากันดีกว่า
กติกา
กติกาของผมนะครับเราจะมีกระดาษให้คนละหนึ่งแผ่นนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราจะเป่ายิงฉุบครับ สิบสิบเท่าไหร่สิบสามรวมดารานักแสดงแล้ว
สิบสามค่ะ รวมสิบสามใช่ค่ะ
สิบสามคนจะต้องอยู่ในกระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวนะฮะ
ทำยังไงก็ได้
ทำยังไงก็ได้นะครับหลังจากรอบแรกผ่านไป รอบที่สองฮะ เราก็จะพับครึ่งลงเรื่อยๆคราวนี้นะฮะคนที่อยู่บนกระดาษเหลือได้เยอะที่สุดทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะฮะ
อ่า
เราจะพับลงไปเรื่อยๆนะฮะพับเล็กลงไปเรื่อยๆอ่ะพับพับลงไปอีกฮะ
โอเคโอเค
รอบสาม เอาสองเหรอผมจะเอาสักสิบไม่ได้ ไม่ใช่
เราจะจับเวลา
มันเป็นอย่างนี้ครับง่ายนิดเดียวคือถ้าสมมติว่าพอพับรอบสองแล้วใครยืนบนกระดาษไม่ได้คนนั้นคัดออกเท่ากับทีมนั้นยังจะมีคะแนนนำคะแนนนำจนสุดท้ายเป็นจบเอางั้นไหมเอางั้นนะ
อ่ะมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เริ่มเลยสามรอบ
เราขอหัวหน้าทีมส่งตัวแทนมาหน่อยดีกว่ามาเป่ายิงฉุบใครแพ้เริ่มก่อน ใครแพ้เริ่มก่อน มาเลยนะคิดว่าใครเป่ายิงฉุบเก่งที่สุดในทีม
มาเลยครับ ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงเริ่มไงเริ่ม
ครับผม
อ่ะ
ผมซ้อมเป่าเฉย
เอาเป้าเดียวเลยนะหรือว่าเอาสามเป้า
เอาสามเป้าดีกว่า
อันนี้อันนี้คือส่งตัวแทนใช่ไหมฮะ
อ่ะสามเป้า มาเป่ายิงฉุบ
ใช่ ปังฉุบ
อ่า
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม สาม
สาม
อ้าวหนึ่ง
อ้าวหนึ่ง
มันต้อง
ศูนย์
ศูนย์
เรียกคำว่าซ้ำครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่พูดอะไรนะ
โอ้เปล่าครับเปล่าเปล่า
อ๋อ
อ่ะมาเป่าเป่ายิงฉุบเป่าฉุบอ่ะสองศูนย์
เอา สองศูนย์
เพราะฉะนั้น
ยังมีโอกาสอยู่
หกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเรายังมีโอกาสอยู่
สองศูนย์แล้วนะ
ไปใครใครสามก่อนชนะไงทำไมอ่ะเออมันต้องไงนี่หนึ่งสอง นี่ไงนี่ไงน้องผม
สองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นผมนับอยู่ครับ
ต่อต่อไปต่อไปเราออกค้อนต่อไปออกกรรไกรหนึ่งเป่ายิง สุด
อ้าวสองสามแล้ว
หัวหน้าผมหัวหน้าผม
สุดยอดมากน้องเป็นคนนี้แหละ
เอาล่ะเพราะฉะนั้น
คนก็ไม่เล่นตามกติกา
พี่ด่าผมว่าผมฉลาดใช่ไหม
ไม่เราทำถูกแล้ว
อ๋อ
เออ
ฝ่ายสีเหลืองของเราแพ้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสีเหลืองเริ่มก่อน
อ่า
กติกายังไงนะคะพี่แอม
กติกาครับทั้งหมดอยู่ในแผ่นกระดาษแผ่นเดียว
มาเลยค่ะเชิญทีมสีเหลืองอยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะน้องทีมแพ้
พร้อมนะฮะ
ไม่ได้กระดาษขาดคือแพ้ อ้าวเราจะปล่อย
ไม่ก็คุณก็ปรึกษากันเลยเอายังไงดีนะ
เราจะ เราจะปล่อยให้มีการวางแผนกันก่อน
เป็นการวางแผนกันไปเราก็ไปยืน พร้อมกันเลยฮะนี่เลยฮะเอาเลยฮะ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่างั้นเราเล่นพร้อมกันเลยแล้วทีมไหนล่วงก่อนทีมไหนล่วงก่อนทีมนั้น
อันนี้ปรึกษาแล้วนะฮะ
แต้ม
หลังจากเป่านกหวีดนะฮะพี่มีเวลาให้สิบวินาทีนะครับเพื่อจะขึ้นไปยืนอยู่บนแผ่นนี้ถ้าเกินสิบวินาทีใครเหลือน้อยตัดออกใครไม่ได้อยู่บนกระดาษฟาว เอาแล้วนะฮะเล็งกันไว้นะครับ
เดี๋ยวนะถ้าฝั่งสีชมพูนี่
พร้อมพร้อมกันเลยฮะพร้อมกันเลยฮะ
ฝั่งสีชมพูเขามั่นใจมากเลยนะว่าแบบเขาไม่ต้องวางแผน
อ้าวเฮ้ยสีเหลืองเข้าไปแล้วสีชมพูไปแล้วหนึ่งสองสาม
นับถอยหลังเลยนะคะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ้าวคณะกรรมการตรวจดูเลยนะคะตอนนี้เราจะยังคงท่านี้ไว้อยู่นะคะทีมไหนล่วงก่อน ทีมไหนล่วงทีมไหนเกินดึงออกมาเลยนะคะดึงออกมาเลยนะคะ
ผมรู้สึกว่าสีชมพูเนี่ยเขาจะรักกันดีมากเพราะเขาแบบจัดระเบียบได้ดีมาก
เออ
อ่ะสีชมพูอยู่ครบ สีเหลือง เฮ้ยคุณ คุณ ไม่มีใครรักคุณใช่ไหม
เราจะนับถอยหลังแล้วนะคะ นับถอยหลังแล้วนะคะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด
เฮ้ย
หก
สีเหลืองนี่เขาแบบว่าแน่นมากเลยนะ
ห้า สี่
โอ้โหตอนนี้น้องเมฆนะคะน้องเมฆโชว์แม่มาก
สามโอ้โหน้องเมฆ
เมฆมาก
สุดยอดสอง โอ้โหเมฆ หนึ่ง หมดเวลา
โอ้โหตอนนี้นะฮะ
โอ้โห อ่ะค้างให้ได้สักสามวิอ่ะโอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
คนนี้คนนี้ออก โอเคนะฮะที่เหลือ อยู่ครบโอเคลงมา เฮ้ยไอ้ยังไงวะเราอ่ะ โอเคพอ พอเลย คัดออกนะฮะทางนี้ออกเลย เหลือนี่เหลือเมฆโอ้โหเหลือเมฆสามคน อันนี้ผมประกาศได้เลยนะครับว่าใครชนะ
ประกาศได้เลยค่ะพี่แอม
มันมีทีมชนะไปแล้วฮะแต่ว่าอยากจะให้อีกสักตั้งหนึ่งไหม อีกสักตั้งไหวไหมฮะ ถ้าถ้าตอนนี้ผมประกาศที่คุณแพ้เลยนะครับ
เอาละตอนนี้ เหงื่อเริ่มซึมแล้วนะคะ
เอาไหมฮะ
เหงื่อเริ่มซึมแล้วนะคะ
หรือจะให้ผมประกาศเลยครับ ยอมแพ้เลยไหมฮะ อ่ะครับอีกครึ่งหนึ่งฮะมาเลยฮะเที่ยวนี้เหลือเมื่อกี้ใครใครไม่อยู่ในนั้นออกก่อน
อ้าว
คราวนี้นะครับ คราวนี้เราจะอยู่ยังไงก็ได้แต่ว่าปรึกษากันเองเลยว่าจะเอาใครอยู่ในนี้และจะอยู่ได้กี่คน เออ
อันนี้เราจะตัดสินยังไงดีคะพี่แอม
แล้วแต่เลยฮะอันนี้คือเขาจะต้องเป็นคนเลือกว่าใครควรจะอยู่ในสี่เหลี่ยมนี้แต่ถ้าสมมติดันเท่ากันทับอีกทีหนึ่ง
เออ อ๋อ
เออเฮ้ยทีมคุณก็ตัวไม่เล็กนะคุณเนี่ย เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
เราจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ้าวโอเค
โอเคได้ว่ะเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ยังไงคุณอ่ะคุณยังไงปล่อยหนึ่งสองสามปล่อยดิเฮ้ยโอเคแล้วคุณนับคนเลยว่ามีกี่คน
อ้าว
อันนี้ได้ไหม หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง
อ่าทางนั้นทีมงานนับเลยนะคะทีมงานนับเลยว่ามีกี่คนนะคะ
สามโอเคนะฮะนับเลย เฮ้ยโอ้โห
กี่คนที่อยู่บนนั้น
เหลือกี่คน มีก็เยอะกว่าอ้าวสีชมพูเป็นฝ่ายชนะ
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่คุณเกมก็คือเกมคุณต้องเข้าใจเกมก็คือเกม
เอาเลยนะคะเมื่อกี้สีชมพูเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมคะเรามีบทลงโทษสำหรับทีมที่แพ้ด้วย
มีบทลงโทษ ใช่
โนค่ะจับขึ้นมาจับขึ้นมาเลยใครก็ได้ใครก็ได้
ผู้ชนะจะเป็นคนจับ
อ่า
นะฮะ
จับขึ้นมาเลยค่ะแล้วแกะออกมานะคะ
เลือก แกะออกมานะครับ
การเลยค่ะ
ทีม ทีมที่แพ้จะต้องปฏิบัติตามป้ายที่เห็นนะฮะ
เต้นไก่ย่างสามรอบ
แต่อย่าเพิ่งดีใจ ทีมชนะจะต้องเต้นเยาะเย้ยเขาก่อนหนึ่งทีนะฮะ พี่เชื่อ
พี่ขอไมค์เบอร์สามหน่อยค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมายัง ฮัลโหลโอเค ให้หัวหน้าทีมช่วยร้องด้วยทางทางฝั่งชนะ ช่วยร้องด้วยเดี๋ยวเราต้องเราต้องร้องเต้นให้เขาดูก่อนรอบนึงใช่ไหมคะพี่แอมคะ
ครับผม
อ่าไหน
ห้า
ทำให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยว่าไก่ย่างเนี่ยมันต้องเต้นอย่างไร
หนึ่ง สอง
คู่หูพร้อมนะคะ
พร้อมไหมคะ
ไหนขอดูท่าหน่อยขอดูท่าหน่อยคู่หู
นี่เป็นท่าประจำทีมอันนี้ อันนี้เขาชนะ
คู่หูชมพูปิง
เออ
นี่ คุณฮะ
พร้อมนะคะ
คราวนี้คุณต้องเต้นไก่ย่างสามรอบครับ
อ่ะเดี๋ยวเขาเต้นให้ดูก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมหรือไม่หรือไม่เต้น
อ่าไม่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 เต้นให้ดูไม่เต้นให้ดู
ไม่ต้องใช่ไหม
ให้ทางนี้แพ้ไม่ต้อง
อ่ะเพราะฉะนั้นร้อง
ร้องร้องนี้เลยร้องไม่ได้
ร้องไก่ย่างสามทีเต้นก่อน
อ่ะเริ่มหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเต้นเป็นคุณเดี๋ยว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 
แอม
เดี๋ยว
แอม
ยังอีกอ่ะวินไปเต้นเป็นเพื่อนหลิว
ยังอีก พี่ว่าวินเต้นได้
อ่ะไป
พี่ว่าวินเต้นได้ แน่ใจ
โอ้ยวินวินได้อยู่แล้วค่ะ
อ้าวแอมร้องเร็วเริ่ม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาอ้าวมันจะดูไม่เสียบอ้าวมันจะดูไม่เสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเคนะ
แอมต้องบอกได้
โอเคนะ
ขอนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่อันนี้เต้นให้ดู
เต้นให้ดู
เดี๋ยวผมต้องให้คุณทุกคนช่วยกันร้องนะฮะ
สามรอบ
วอร์มครับวอร์ม
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
เฮ้ย
อันนี้เราทีต้องเต้นทุกคนนะคะ
เต้นเต็มแล้วผ่านเลยน้องเชื่อพี่
เออ เต้นทีเดียว
ทีเดียวพี่ให้ทีเดียวเลยแต่ขอเต็มที่นี่ หนึ่งสองสาม
ไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะดูไว้เสียบอ่ะมันจะดูไว้เสียบอ่ะเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆอะไรจริงๆอะไรจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไว้เสียบอ่ะมันจะถูกไว้เสียบอ่ะเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆอะไรจริงๆอะไรจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเฮ้ยเฮ้ยเราถูกไว้เสียบเฮ้ยเฮ้ยมันจะถูกไว้เสียบเฮ้ยเฮ้ยเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเออร้อนจริงๆอะไรจริงๆอะไรจริงๆเฮ้
เอกไก่ย่าง เป็นไก่ที่น่ารักมากเลยอ่ะ
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
น่ารักขนาดนี้
ทำไมหนูไก่น่ารักจังเลย
เขาทำได้
อ่ะเหรอโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนละทีมคนละทีม
ตัวใจแต่ใจไอ้ใจไม่ห่าง
อ่า
เอาล่ะเอาไม่เป็นไรปรบมือกับเกมแรกก่อนนะคะ
อ่า โอเคฮะผมมือให้กับเกมแรกหน่อย
สู้ๆนะแพ้ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมีให้แก้ตัวอีก